อีกด้านหนึ่งที่กรุงเทพนะคะตลอดสัปดาห์นี้มีเวทีการประชุมระดับนานาชาตินะคะโดยรัฐบาลไทยจะต้องพิจารณาว่าจะลงนามในอนุสัญญามินามาตะหรือว่าอนุสัญญาว่าด้วยการลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสารปรอทหรือไม่ค่ะอีกด้านหนึ่งก็มีภาคีเครือข่ายที่เป็นภาคประชาชนทั้งในและต่างประเทศได้จัดเวทีคู่ขนานนะคะเพื่อที่จะระดมสมองหารือถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสารปรอทค่ะ ผู้แทนกลุ่มผู้ป่วยโรคมินามาตะจากประเทศญี่ปุ่นเรียกร้องให้รัฐบาลไทยเร่งให้สัตยาบันอนุสัญญามินามาตะว่าด้วยสารปรอทเพื่อนำไปสู่การลดการปล่อยสารปรอทสู่สิ่งแวดล้อม นายธานิโยอิจิผู้แทนผู้ป่วยและผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมจากประเทศญี่ปุ่นบอกว่าหลังจากใช้เวลา 40 ปีลงพื้นที่ชุมชนรอบโรงงานอุตสาหกรรมที่ตรวจพบสารปรอทตกค้างและช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมินามาตะในประเทศญี่ปุ่น ทำให้เห็นบทเรียนว่ารัฐบาลญี่ปุ่นต้องเสียงบประมาณมหาศาลเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ขณะที่การจัดการด้านสิ่งแวดล้อมและสุขภาพยังไม่สามารถแก้ไขได้หมดและมีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้น ประธานเครือข่ายระหว่างประเทศว่าด้วยการจัดการสารพิษตกค้างยาวนานในสิ่งแวดล้อมหรือ IPEN มองว่า สิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นจากอนุสัญญาฉบับนี้ก็คือประชาชนจะได้รับสิทธิในการรับรู้ข้อมูลความเสี่ยงด้านสุขภาพที่จะต้องเปิดเผยสู่สาธารณะเพราะว่าเนื้อหาสำคัญในข้อที่ 17 ของอนุสัญญาก็คือรัฐจะต้องมุ่งเน้นจัดกิจกรรมและวางมาตรการประเมินความเสี่ยงและป้องกันผลกระทบด้วยการเขียนแผนแม่บทระดับชาติรวมถึงให้ข้อมูลอย่างรอบด้านแก่ประชาชนอย่างทั่วถึง
I think it is actually that is Article 17 on information exchange, and that article recognizes that information related to the health impact of mercury pollution should not be kept confidential. Thailand has to review its pollution laws to ensure that the public, particularly the impacted community, are provided with information that they can use to protect their health.
ปัจจุบันถึงแม้จะมี 128 ประเทศทั่วโลกที่ลงนามในอนุสัญญามินามาตะว่าด้วยการจัดการสารปรอทแต่ในจำนวนนี้มีเพียง 7 ประเทศเท่านั้นนะคะที่ให้สัตยาบันจึงเป็นที่มาของการเดินหน้าผลักดันให้รัฐบาลอย่างน้อย 50 ประเทศให้สัตยาบันในอนุสัญญาฉบับดังกล่าวเพื่อให้มีผลบังคับใช้ทางกฎหมายและเป็นกลไกที่หนุนให้รัฐบาลประเทศต่างๆต้องปรับปรุงกฎหมายให้ครอบคลุมการจัดการสารปรอทรวมถึงวางแผนป้องกันผลกระทบในระยะยาวด้วย